โอเคครับก็สวัสดีกันนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เปิด อะไรดีอะเปิดเกมคริสต์มาสนะครับผม ทั้ง ID หลักและ ID รองนะ ID รองนี่คือเป็น ID 2นะผมจะเปิด ID 2กันเนาะ ผมจะแบบ โอ้แจกอย่างนี้เลยโอเค อันนี้ผมก็รับมาก่อนแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งได้มาเปิดเนาะโอเคครับโอเคเดี๋ยว เฮ้ยมาเปิดที่อันนี้ก่อนดีกว่านะครับมาเปิดที่ตัวนี้ก่อนดีกว่านะ ผมจะเปิด เปิดนี่แล้วกันนะผม โอเคเปิดนี่แล้วกันนะเฮ้ยผมขาดอีกหนึ่งตัวใช่ไหม อีกหนึ่งตัวจะได้เป็น15 15ผมมีไหม ไม่มีโอเคมีผมมีโอเคมีอยู่ โอเคมาแลกนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไม่เป็น15ใบเนาะ โอเคมาสุ่ม3ครั้งนะครับ1 2 3สุ่ม3ครั้งก็เดี๋ยวเริ่มไป3ครั้งครับ ไม่กดข้ามแล้วกันนะ ทุบในมิโกะโอเคก็ใช้งานได้ครับสำหรับหลีกทองหลีกเพชรอะไรหลีกเอ้ยไม่ใช่หลีกเพชรหลีกเพชรใช้มันโดนไทกะโดนช็อตกันยิงตายพอดีใช้ประมาณหลีกเพชรไอทอง3ลงไปนะครับใช้งานได้ดีอยู่นะ ไม่แย่ไม่แย่ ดิวเลอร์ ใช้งานดีที่กิวครับโอเคไม่เป็นไรค่อยๆไปครับโอเคมา สุ่มอีกครั้งนะครับครั้งสุดท้ายเนาะสำหรับ ตู้แสงมืดไอตู้แสงนะครับ โอเคจัดไป ได้เป็นตัวอะไรเอ่ยเมอร์รี่ลูกเสือเมอร์รี่ไม่ใช่เมอร์รี่เมอร์เลอร์บินไม่ใช่เมอร์เลอร์บินโอเคครับก็ช่างมันกันถือว่าผม ได้ตัวก็โอเคอยู่โอเคมาเปิดที่เกียร์กันดีกว่านะครับมาเปิดที่เกียร์กันเลยดีกว่านะครับโอเคมา ผมขอกระดิ่งสัก2ชิ้น3ชิ้นก็พอ <laughs> ขอเยอะไปไหมอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับถือว่าเราเป็นแล้วก็ มันก็ไม่ได้แล้วล่ะขอไปเถอะ ถ้าลองเตรียมพอเราไม่โจมตีก็โอเค อุ้ยไหนคิดมากนะ โอ้โห โอ้โห โอเค เดี๋ยวรอจบลีกก็ส่งอีกรอบนึงครับโอเคเดี๋ยวรอจบลีกก็ส่งอีกรอบนึงเนาะ โอเคครับเจอกันตอน จบลีกอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยมาสุ่มนะ ครับผมโอเคครับ โอเคครับโอเค มาตัดลีกพีพีละ คือว่าตอนนั้นผมเปิด ID 2ใช่ไหม ID หลัก ID รองผมอะผมเปิดไปแล้วก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์ผมก็เลยมารอปิดลีกเพื่อมาเปิด ID หลักผมโอเค เนื่องจากผมเพิ่ง stream ไปเมื่อกี้นะครับก็จบเพชร1นะครับผมโอเค ก็จะได้เป็น Ruby มา160เนาะก็160ก็จะ <laughs> เสิร์ฟโอ้แต่ละคนเสิร์ฟผมไม่พักเลย <laughs> เสิร์ฟใน stream แล้วมาเสิร์ฟในนี้ต่อแล้วนี่ <laughs> แคทอะไรผมครับทุกคนโอเคครับก็มาเปิดกาชาเนี่ยครับพออันนี้หลักผมเนาะ <coughs> ผมอยากได้กระดิ่งเพิ่มสักหนึ่งชิ้นนะครับตอนนี้ก็คือแบบไม่อยากขออะไรเยอะเลยกับชิ้นอาวุธเนาะโอเคมาสุ่มกันเลยนะครับผมจะกดยกเลิก7ครั้งนะครับผมโอเค1 2 3 4 5 6 7โอเคกดครั้งที่8นะครับ ขอแค่กระดิ่งก็พอละตอนนี้ไม่ขออะไรเยอะจริงๆ ถ้ากระดิ่งมันใช้ได้กับทุกตัวเลย โอ้โหเหลือแล้วแหละโอ้โห โอเคกระดิ่งโอเคสวยๆโอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ยได้จริงเฮ้ยได้อ้าว เฮ้ยได้เฉยวะ เฮ้ยนี่กิจตาว่ะ เอ้ยใส่ให้ใครอ่ะ ใส่ให้ใครดี โอ้โห โอ้โห ใส่ให้ใครดีวะ <laughs> เออใส่ให้ใครดีอ่ะ กอบลิน กอบลินโยกดีไหม โยกให้กอบลินดีไหม โคตรดี โอ้โห จริงปะเนี่ยโหเดือนนี้ได้เกจดาวของชิ้นเลย โอ้ my gosh ย่อยดีดีไหมเนี่ยไม่ได้ช้าเลยเนี่ย หยอกหยอกเก็บไว้ก่อนเก็บไว้เป็นที่ระทึกไว้ในเธอ โอเคดวงโคตรดีเลยครับตอนนี้แบบโอ้โหดวงดีจะจัดขอผมขออัพเกียร์ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ลงที่ใครนี้ก็คิดยากอยู่นะตอนนี้นะครับ คิดยากจริงนะแบบ ใส่ให้ใครเนี่ยคือเขี้ยวผมหมดแล้วล่ะเขี้ยวไม่มีให้ใส่บอกเลย ใส่ให้ใครดีอ่ะ ก็มันคิดยากอยู่นะผมบอกเลย มัน ยังไงดีอ่ะ มัน คือมันใส่ได้หลายตัวนะว่าผมไม่มีรูบี้แล้วอะ ผมไม่มีรูบี้ในการสลับแล้วอะในการเปลี่ยนเกียร์ คือถอดเกียร์ผมไม่มีรูบี้แล้วอะ คือได้ชิ้นที่ดีมากเลยนะชิ้นที่ผมต้องการพอดีเลยแบบ ชิ้นที่ผมอยากได้ที่สุดในคริสต์มาสแล้วอะ 3.6 6 6 6 6 3 18 18 19% ก็โอเคไม่เยะ นะครับไม่เยะไม่เยะ แต่ไม่ได้ชิ้นอาวุธเลย ผมคือ ruby ผมหมดแล้วครับไม่มี ruby เพิ่มในการเปิดแล้วล่ะ คือ800 ruby ถ้ารวมกับโคลาโบนะครับผมจะมีอยู่ผมเปิดอยู่ 1,400 นะครับผมเปิดอยู่ 1,400 1,400 ผมได้กิจกรรม2ชิ้นก็คือหมวกมากิกับไอเนี้ยถือว่าคุ้มค่าใช้ได้เลยนะ คุ้มจริงคุ้มจริงอันนี้คุ้มจริง โอ้โห คุ้มจัดๆเลย ใส่ให้ใครเดีย น่าจะโจ้ให้กอบลินนะผมว่านะ จะโจ้มาให้กอบลินตอนนี้กอบลินเยอร์นะครับ ลงให้แล้วก็เอาเกียร์ตัวนี้ไปให้ เจ็ดแสงเจ็ดแสงก็โยกตัวนี้ให้เอเลน โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขอแบบ ใส่เกียร์แล้วกันนะครับผมโอเคครับเจอกันครับ คือว่าตัวนี้ผมอยากดูเหมือนกันว่าค่าพลังชีวิตจะได้เท่าไหร่เพราะว่ามัน72เปอร์น่าจะเยอะสุดแล้วมั้ง น่าจะเยอะสุดแล้วมั้งที่เจอตอนนี้ ขึ้นทันโอ้300ขึ้น400ป่ะเนี่ย โอ้ขึ้น400ป่ะเนี่ย น่าจะขึ้น400นะผมว่านะ โอเคเดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วก็เราไปพีพีกันเนาะเพราะว่า คือตอนนี้ทีมแบบดูดีโอ้400เลยอ่ะ400แต่ ไม่มีตัวใส่ <laughs> ไม่มีตัวใส่ เสียดายน่าเศร้าจังเลย น่าเศร้าจังเลยครับไม่มีตัว <laughs> ให้ใส่ นะครับโอเคทีมผมโอเคแล้วตอนนี้นะ ทีมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับโอเค โอ้โหตอนนี้แบบเกียร์แบบมันลดแร่แทบจะทุกจุดแล้วอ่ะดูดิ เฮ้ยลดแร่ทุกจุดดีกว่าแบบโอ้โห ขอแค่กระดิ่งชิ้นเดียวแต่แบบได้ถึงมันจะไม่ได้เกียร์อาวุธก็เหอะ จริงผมอยากได้เกียร์อาวุธเพิ่มไหมแต่ไม่เป็นไรมาครับมาตีพีพีกันก่อนจากกันไปเนาะตอนนี้ก็เหมือนทีมเพชร1ทีมมาสเตอร์ลงมาเนาะ เดี๋ยวผมขอลองแบบเล่นทีมที่ยังไม่เร็วหนาดเนาะ โอเค จัดไปครับอย่าให้เสีย ปุ๊บโอ้แร่500ไม่แย่ไม่แย่ โอ้ปล่อยได้10ตัว เฮ้ยผมปล่อยได้10ตัวว่ะทีมผมปล่อยได้10ตัวว่ะ เฮ้ยอันนี้โอเคนะ คือว่าเจ็ตแสงอ่ะ มันใช้ไอ ของกอบลินดีกว่าเพราะว่าเอามา reset ให้มันโกงกว่าเก่าอ่ะ ผมได้เกียร์นี้โอ้ โคตรดีเลยเอามาใส่ให้กับกอบลินโคตรดี มันผมมีกรณีเอเลนกับกอบลินกอบลินกินได้เยอะกว่าผมเลยให้กอบลินเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็กินแร่เหลือแบบมันก็กินแร่ที่แบบ500อยู่ดีนะแต่แบบ ก็ไม่แย่นะมันก็ไม่แย่ ผมก็พูดว่ามันก็ไม่แย่ เพราะว่ามันก็ดีอ่ะ ใส่พอแบบเปิดเกียร์คิดว่าทีมตอนนี้ก็คือแบบ ทีมผมโคตรดีอ่ะเกียร์โคตรแน่นอ่ะตอนนี้บอกเลย มันจะเป็นเกียร์ที่ดีจริงๆนะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเพราะว่าแบบโอ้โหเล่นโคตรง่ายอะผมบอกเลยตอนนี้ ไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้ผมจะจบ Master ได้ไหมนะ แต่ผมก็อยากให้จบ Master 3เหมือนกันผมจะได้เก็บตอง ruby ยาวๆเนาะ ว่าเผื่อแบบเปิด collabo ตอนนี้แบบแสงมืดอะผมแบบอาจจะหาแค่บางตัวเก็บตัวเอาอะ หาแค่บางตัวเอาแบบ อะไรนะ แบบปิกิหรือเจมมืดที่มันเป็นรถแร่เอ้ยไม่ใช่ที่เป็นรถแร่ที่เป็นขัดขวางผลิตแร่ธาตุอะ แล้วผมต้องใช้ตัวประเภทนั้นอะ ตอนนี้ต้องมาเล่น combo แล้ว ไม่งั้นก็รอบาไฟถ้ารอบาไฟผมมีเกียร์ใส่ให้แน่นอนผมโยกสามารถโยกเกียร์ได้เนาะ ตรงนี้หายห่วงได้เลยครับสำหรับเรื่องเกียร์เนาะ ผมบอกเลย เกียร์สามารถโยกให้ได้แน่ๆนะครับผม โอ้โห แต่มาดีละมาดีละมาดีละ นะมาดีละมาดีละอันนี้ต้องขอบคุณเทคนิคจากคน stream นะเป็นคุณผมอาจจะผมจำชื่อได้แล้วแบบที่บอกว่าถ้าปอดต้นเกมมันแช่เนาะแล้วแช่กลับอะไรเงี้ยผมไม่รู้เทคนิคนี้เหมือนกันผมก็เพิ่งรู้ตอนที่ผม stream เมื่อคืนนี้เนาะ นะครับ stream เอ้ยไม่ใช่ stream เมื่อคืน stream เมื่อกี้เนี่ยผมมาอัดหลังไอ้เนี่ย ตอนเที่ยงคืน มาอัดไอ้ หลังจบปิดจบปีกลีกจบลีกอ่ะผมก็มาอัดผมก็ฟาร์ม ruby นิดๆหน่อยๆมาอีก40 ruby เนาะ30 ruby นี่แหละ40 30 ruby เพื่อ ให้เพชรมันพอเพชรพอผมก็เอามาเปิดเลยก็ตามที่เห็นครับได้เกียร์7ดาวมา1ชิ้นเนาะ ซึ่งเป็นเกียร์อะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับ ID หลักผมนะครับ โอ้โห อย่างนี้โอ้เดินดวงดีมากเลย เดี๋ยวผมค่อยนับเกียร์หลังจากนี้นะว่าผมเกียร์จะได้กี่ชิ้นแล้วนะครับหลังจากจบอะไรเงี้ย โอ้แต่ตอนนี้ทีมเล่นหนุกมากเลยแบบมันแร่น้อยแล้วมันปล่อยได้เรื่อยๆอ่ะ โอ้โหถ้าผมมีแบบ อะไรนะแบบทีม combo รถแร่เนี่ยโอ้โหจะโหดมากบอกเลย จะโคตรโหดอ่ะ แต่โอ้โหชนะไปครับโอเค ผมตี2รอบก็พอนะมันผมจะมาดูเกียร์ผมด้วยโอ้ยผมลืมว่า กระชากกบ point ตรงนี้เนี่ยผมน่าจะครบ100แล้วแหละ เอ้ยจริงด้วยมาสุ่มเลยนะครับสูตร7ครั้งใช้ได้จริงเหรอครับสูตร7ครั้งอ่ะ โอเคกบ8ดาวมาไม่เป็นไรครับตอนนี้ไม่โอ้ได้กบ ultra โอ้ยกบนี้คุ้มแล้วคุ้มแล้วหรือว่าทอดทุนนะครับผม โอเคมาดูที่เกียร์7ดาวของก่อนนะครับ หน้าผมช่องอาวุธมี7มี4ชิ้นช่องกลางมี3ชิ้น 3 3 3 6 10มี10ชิ้นถ้านับตัวนี้ก็เป็น11นะ โอ้10ชิ้น10ชิ้นโอ้โห10ชิ้นเล่น11เดือนโอ้ยแทบจะออกเดือนละชิ้นเลยนะโอ้ดวงดีมากเลย ดวงดีจริง โอเคนะครับ โอเคสำหรับใครที่กำลังจะเปิดหาเค้กคริสต์มาสก็ขอให้ทุกคนเปิดได้แล้วกันนะครับผม ส่วนผมก็เปิดได้เกียร์7ดาวมาแล้วผมก็ดีใจมากเลยนะครับ แล้วก็เดือนนี้ผมได้เกียร์7ดาว2ชิ้น หมวกมากี่กับไอเนี้ยนะครับ ผมค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะ อันนี้ผมอาจจะไม่รี option นะ ผมอาจจะเอาเป็น พลังชีวิตไปเลยมันก็ดูดีใช้ได้เลยนะ มันก็ไม่ได้แย่นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาในกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ขอให้ทุกคนเปิดได้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังจะตามหานะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันจ้า คลิปหน้าครับ